สวัสดีค่ะพบกับช่องมณีค่ะวันนี้นะคะ แอดมณีนะคะพาท่านผู้ชมมาที่สำนักสงฆ์ป่าขยงนะคะ ตรงนี้นะคะก็ มีรูปเหมือนหลวงปู่สวงด้วยนะคะ หลวงปู่อยู่ที่ไหนก็ไฟไม่เคยดับนะคะท่านผู้ชม จะมีกาน้ำนะคะแล้วก็ไฟ สัญลักษณ์ของหลวงปู่นะคะ ที่วัดป่าขยงก็มีรูปเหมือนหลวงปู่นะคะท่านผู้ชม มาไว้ด้วยนะคะ แอดมินียังไม่เคยมานะคะ เคยมาทำบุญนะคะแต่ว่าไม่เคยลงคลิปให้กับท่านผู้ชมนะคะได้ชมนะคะ อ่างวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ อ่าเขาลือกันว่ามี อ่าต้นตะเคียนด้วยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ มีผู้โชคดีด้วยนะคะ ทุกงวดทุกงวดนะคะท่านผู้ชมแอดมินีก็เลยตามมานะคะมาขอโชคขอลาภมาขอตัวเด็ดๆนะคะไปฝากกับ ท่านผู้ชมนะคะ อ่าก่อนอื่นนะคะแอดมินีก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตาม อ่าให้กับช่องมณี channel ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวตามแอดมินีเข้าไปในป่าเลยนะคะ ตามแอดมินีมาเลยค่ะ ค่ะตอนนี้แอดมินีก็เข้ามาในป่าแล้วนะคะ มาขอโชคขอลาภนะคะที่ต้นตะเคียนนะคะท่านผู้ชมคะ นี่นะคะแอดมินีไม่เคยมานะคะก็มีชุดไทย มีศาล นะคะตายายนะคะท่านผู้ชมคะนี่ ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะสามต้นนะคะ ยังมีผู้โชคดีนะคะถ้า จะถ้าได้ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมก็จะซื้อชุดไทยนะคะมาถวายนะคะ ที่ตรงนี้นะคะที่วัดป่าขยงนะคะท่านผู้ชมสำนักสงฆ์นะคะเป็นสำนักสงฆ์ค่ะ สำนักสงฆ์ป่าขยงนะคะ เขาได้ จากการจุดธูปนะคะแอดมินีได้ยินมาว่าอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชม จุดธูปเสียงทายนะคะ ในวันนี้นะคะ ก็มีน้องๆนะคะมาจุดธูปเสียงทายเหมือนกันนะคะ แอดมินี เข้ามาเป็นครั้งแรกนะคะในวันนี้นะคะ มาขอโชคขอลาภนะคะ เจ้าแม่นะคะ ลูกหลานขอสองตัวสามตัวด้วยนะคะงวดนี้นะคะ งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ลูกหลานขอตรงๆนะคะ อันนี้คือไม่รู้ใครนะคะมาจุดไว้นะคะ
บจุดดา อาโอ
อันนี้นะคะก็มี
จุดหน่อย
ผู้มาขอโชคขอลาภนะคะแอดมินีไม่ได้จุดนะคะ
นี่จุดหน่อย จุดจุด
แต่ว่ามีน้องๆนะคะเมื่อกี้นะคะมาขอโชคขอลาภจุดนะคะท่านผู้ชม
จุดนี้ จุด อันนี้นะ
อืม
จุดจุด จุดนี้
ธูปของไอ้ไข่นะคะนี่
เงียบก่อน
จุดนี้
หนึ่งมาแล้วนะคะ หนึ่งแล้วเนาะ
นี่จุดตอนนี้
หนึ่งบ่นจ้ะ
นี่นี่จุด
คิดว่าเป็นหนึ่งแน่นอนเนาะ
หนึ่ง
อันเก่านี่คือเขาจุดงวดที่ผ่านมามั้งเนาะ
อืมที่ผ่านมานี่
แปดสามหนึ่ง อันเก่านะคะธูปเก่านะคะอันนี้อันใหม่นะคะนี่ หนึ่งกำลังจะออกมาแล้วนะคะ
เมียจ้ะ ไป
ยังอีกสองตัวนะคะท่านผู้ชม
นี่ดอก
เอาแล้วเอาตัวนี้ใช่ไหม
ไม่
อ้าว ตัวนี้เนาะอ้าว มาแม่จะจุดธูปเสียงทายให้อันนี้ อันนี้ที่แอนฟิลเลือกนะครับ อ่าเดี๋ยวแม่จะจุดให้นะ
นี่เป็นเจ้าก่อน
มาแล้ว
เป็นเจ้าก่อน
เดี๋ยวสรุปลูกจะเอาอันไหนนี่
จุดธูปเสียงทายนะคะก็หมดแล้วนะคะสามตัวค่ะ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามนะคะก็มาแล้วนะคะ หนึ่งเจ็ดสามนะคะท่านผู้ชมสามตัว กับธูปเสียงทายของไอ้ไข่นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะคะเก็บไปพิจารณานะคะ เสียงโชคเสียงดวงดูก็ได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งนะคะ มีแต่ชุดไทยนะคะท่านผู้ชมถ้าแอดมินีไม่มาก็ไม่รู้นะคะมีแต่ชุดไทยค่ะ มาเป็นครั้งแรกนะคะ เคยมาทำบุญนะคะแต่ไม่ได้เข้ามานะคะท่านผู้ชมไม่รู้นะคะ มาวันนี้ก็ ได้ยินแต่เขาพูดนะคะท่านผู้ชมได้ยินได้ยินแต่คนอื่นพูดนะคะแอดแอดมินี ก็เลยเข้ามาดูนะคะก็ เจอจริงๆนะคะที่ขอโชคขอลาภตรงนี้นะคะวัดป่า สำนักสงฆ์ป่าขยองนะคะ ก็ เป็นสถานที่ ให้โชคให้ลาภแม่นเหมือนกันนะคะ ชุดไทย สามสี่ชุดห้าชุดนะคะท่านผู้ชม แสดงว่ามีคนถูกประจำนะคะ ใน การมาขอโชคขอลาภนะคะที่ เจ้าแม่นะคะ
ยัง ยังยัง กัน ยังกัน ยังกัน
ส่วนมากเขาก็จะจุดธูปเนาะ
ยัง
ค่ะ
เสียงทายใช่ไหมคะ
ก็จุดธูป
ยัง
จ้ะ
เสียงทาย
จุดธูปเสียงทายค่ะ
ยัง
มีคนถูกเยอะไหมคะ
ยัง
ก็ถูกบ่อยอยู่ค่ะ
อ๋อถูกบ่อยอยู่เนาะ
ยัง
จ้ะ
จ้ะ
ยัง
ไม่น่าเห็นชุดไทย
ยัง ยัง
มาแขวนไว้เนาะ
มีชุดไทยชุดอะไรมาแขวนก็
ยัง
อุ้ยนี่นี่เห็น
เพราะถูกเพราะว่าเขาบนไว้นี่แหละค่ะ
สี่ซอกแน่
ยังยัง
อ๋อเขาบนไว้บ่จ้ะ
จ้ะเขาบนไว้เขาถูกเขาก็เลยซื้อชุดไทยมาถวายจ้ะ
ยังไง ยัง ยัง
สี่ซองสี่ซองเจ็ดบ่
อืม
ยัง
หรือสองเจ็ดนี่กับน้ำมะพร้าว
ไหน เห็นบ่
นี่
เห็นจ้ะนี่จ้ะในตัวเลขน้ำมะพร้าวค่ะ
อ๋อเห็นชัดไหมคะ
นี่นี่
เดี๋ยว
นี่นะจ้ะ
สอง
ขอส่งหน่อยนะคะ
ชัดอยู่นะ
ชัดจน
บ่
จ้ะ
อืมเนาะเดี๋ยวขอลูกหลานขออนุญาตนะคะเจ้าแม่ ในน้ำบ่ค่ะ
ในน้ำหนึ่ง
ในน้ำเลยค่ะ
เป็นปะ
เห็นตัวไหนเนาะ
ตอน
สอง
สอง
สองเจ็ดสี่สองเจ็ดหรือเปล่านะ
เออบัม
สองเจ็ดอันนี้ก็สองเจ็ด
เอา อัมบาย
เห็นสองเจ็ดบ่
จ้ะเห็นสองเจ็ดค่ะตัวตรงกลางเลขสองตัวข้างล่างเลขเจ็ด
แต่ตัวใหญ่น้องมองด้วยตาเปล่ามองเห็นชัดอยู่เนาะ
จ้ะมองเห็นชัดอยู่จ้ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมนะคะแคปหน้าจอไว้ดูเลยนะคะ น้ำมะพร้าวนะคะท่านผู้ชม ก็ คือแบบ เป็นฟองเนาะใช่ไหม เป็นฟองนะคะท่านผู้ชม เป็นฟองฟองเหมือนตัวเลขนะคะแอดมินีก็เลยส่งให้ท่านผู้ชม อ่าได้ชมนะคะ เพราะว่าน้องๆเขาก็เห็นเหมือนกันนะคะเมื่อกี้นี้ ไม่สองเจ็ดก็สี่สองเจ็ดเนาะคิดว่าเนาะว่าไหมคะ
หรือว่าสี่สองเจ็ด
เนาะ
สามตัวเลย
เห็นเห็นเป็นสี่สองเจ็ด
สี่สองเจ็ด
อืม
สองด้วยตาเปล่าก็เห็นชัดอยู่นะคะ
เนาะ
จ้ะ
ตาเปล่ายิ่งมองชัด ไม่แน่เนาะ ดีไม่ดีเจ้าแม่เอ้ยตายายเนาะคะ ตายายนะคะจะให้โชคก็ได้นะคะ จะให้โชคในน้ำมะพร้าวก็ได้นะคะท่านผู้ชม ถ้าท่านอยากให้นะคะก็ เอาไป
เงียบเงียบ
พิจารณานะคะแอดมินีก็นำเสนอนะคะเป็นเพียง แนวทางนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ